พระสมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้จัดได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่งดงามและก็ดูแปลกนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ องค์พระจะมีความคมชัดนะครับ เกศขององค์พระจะทะลุซุ้ม เส้นซุ้มขององค์พระก็จะดูเหี่ยวและก็มีการหดม้วนเข้าหาตัวนะครับ บ่งบอกถึงกาลเวลา เนื้อพระเมื่อมองด้วยตาเปล่านะครับ จะมีมวลสารมากมายให้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกรุของเมืองกำแพงเพชรนะครับ เม็ดสีเขียว เม็ดแดง เม็ดดำ เม็ดน้ำตาลนะครับ เม็ดสีส้มจะมีทั่วทั้งองค์พระนะครับ จัดได้ว่าเป็นเนื้อพระที่มีการนำเอาผงสมเด็จนะครับ มาทำเป็นก้อนๆแล้วก็คล้ายๆกับว่ามีการกดลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างขององค์พระจะมีร่องรอยของการกด มีการแตกปริ ก็จะได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นทั่วไปและก็หาชมได้ยากอีกพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับ ด้านข้างขององค์พระก็จะมีขนาดหนากว่าพระสมเด็จปกติทั่วไปหลายเท่านะครับ จะเห็นร่องรอยของการตัดดูเป็นธรรมชาติสวยงาม มีการแตกปริและก็มีมวลสารมากมายให้เห็นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ที่พื้นผิวขององค์พระจะมีการแตกรากผักชี นี่คือธรรมชาตินะครับ นี่คือกาลเวลา ส่วนด้านหลังขององค์พระก็จะดูเรียบนะครับ จะมีการแตกปริให้เห็นเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีเม็ดมวลสารสีเขียว สองเม็ดนะครับ ใหญ่อยู่ตรงเอ่อตรงกลางขององค์พระ ก็จะได้ว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่งดงามแล้วก็ดูเข้มขลังนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าเป็นพระที่ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น่าจะมีการจัดสร้างเป็นพิเศษนะครับเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ามีเนื้อกรุของเมืองกำแพงเพชรนะครับ เป็นกำแพงซุ้มกอนะครับ ที่เห็นเป็นสีส้มน้ำตาลนะครับ ที่ฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระก็จัดได้ว่าเป็นพระที่ดูเข้มขลังมากๆนะครับ เนื้อจะออกไปทางหนึบนุ่ม เห็นไหมครับ องค์พระและก็ด้านข้างขององค์พระจะแตกต่างกันนะครับ จะมีการแตกปริที่ด้านข้างขององค์พระ มีร่องรอยของการกดนะครับ ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่มีเสน่ห์ดูมีเสน่ห์แล้วก็น่าเกรงขามยิ่งนักนะครับ